ความเชื่อนั้นทรงพลังครับ มันเป็นพื้นฐานของทุกๆสิ่ง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายึดติดเอาไว้ว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือความไม่จริง ด้วยอำนาจของความเชื่อและความสามารถของตัวมนุษย์เอง มันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ทุกๆสงครามที่เกิดขึ้นมาตลอด คอต่างๆที่พาผู้คนไปทำเรื่องแย่ๆมากมาย กลุ่มคนที่คิดว่าโลกยังแบนอยู่ placebo effect ที่ทำให้คนไข้สามารถที่หายจากโรคที่รักษาได้ยากด้วยความเชื่อของตัวเอง โดยไม่มีการรักษาใดๆ นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างน้อยๆครับที่เพลงของ Body Slam สามารถที่ทำให้เกิดขึ้นได้ เราทุกคนล้วนมีความเชื่อครับ อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบศาสนา แต่เราเชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่งคืออะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่เชื่ออะไรได้100%หรอกครับ โทรศัพท์ที่คุณกำลังถืออยู่ตรงหน้าบางทีมันอาจจะไม่ใช่โทรศัพท์ บางทีบนโลกนี้มันอาจจะเป็น simulation ก็ได้ แต่คุณก็ยังศรัทธาว่าในสิ่งที่คุณถืออยู่เนี่ยคือโทรศัพท์ และคุณสามารถที่จะใช้ดูคลิปนี้ได้ นั่นทำให้ศรัทธาครับมันถูกสร้างมาไม่เหมือนกัน และนั่นแหละครับคือธีมของหนังเรื่องนี้ ภาพยนตร์กึ่งสารคดีเรื่องนี้พยายามที่จะทำให้เรามองเรื่องนี้ผ่านความเชื่อ เราควรที่เชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่หน้าคือความจริง สิ่งหนึ่งที่สามารถที่เกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะมีทีมงานคอยสัมภาษณ์ คอยติดตามชีวิต และแก้ไขปัญหาไปเรื่อยไม่ว่าหนังเรื่องนี้มันจะเกิดเรื่องเหนือธรรมชาติมากขนาดไหน มันก็ยังทำคงในรูปแบบที่มันยังเกิดขึ้นได้ เพื่อทำให้ความเชื่อของเรานั้นยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยและ invest กับเรื่องนี้มากขึ้นเท่านั้น ค่อนข้างที่ดูเป็นภาพยนตร์กึ่งสารคดีที่ perfect เลยใช่ไหมล่ะครับมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับถ้าเรื่องนี้สามารถที่ทำในสิ่งที่ผมเพิ่งบอกไปได้ และไม่ได้ทำตรงข้ามกัน ซึ่งทำให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังหนึ่งที่น่าผิดหวังมากที่สุดประจำปี 2021 อ๋อ มันคงจะทำแบบนั้นแหละนะ สวัสดีครับ FE ครับ ร่างทรงคือหนังเรื่องนี้ที่ผมไฮมากๆครับ ผมไม่ดูตัวอย่างเรื่องนี้เพื่อที่จะไปเสพเรื่องนี้แบบสุดส้นตีน และหลังจากที่ผมได้ดูจบเนี่ย โดยปกติเนี่ยผมตั้งใจที่ทำคลิปนี้อยู่แล้ว หลังจากดูจบผมยิ่งอยากที่จะทำคลิปนี้มากขึ้นเลย และคงต้องขอเคลียร์สิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดก่อนครับตอนนี้ผมเป็นโควิดครับ ผมโดนแดก แล้วผมไปดูหนังเรื่องนี้ได้ยังไง เป็นขนาดที่น่าสนใจครับ ผมดูเถื่อนครับ ผมไม่สามารถที่ออกไปดูที่โรงหนังได้ นั่นทำให้ผมเนี่ยครับซื้อตั๋วออนไลน์ของหนังเรื่องนี้ 5 ที่นั่งด้วยกันชั้นแรก แน่นอนครับมันไม่สามารถเชื่อลบความผิดบาปของผมกับการดูเถื่อนได้ แต่อย่างน้อยมันก็อะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้องกดข้ามไปพนัน8รอบไปสั่นคิดดู หนังเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับทีมงานกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่ติดตามร่างทรงคนหนึ่งที่เป็นร่างทรงของแม่บาหยันที่ถูกสืบทอดต่อกันมาเรื่อยตามครอบครัวและหน้าที่ของร่างทรงนะครับก็คือการช่วยเหลือคนอื่นกับสิ่งที่ไม่สามารถที่มองเห็นได้ แต่จู่ๆครับวันหนึ่งเนี่ยมิงแม่งเป็นอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับซึ่งอาการเนี่ยเหมือนกับจะโดนร่างทรงเข้าเดะๆเลยทำให้แม่ของมิงครับสงสัยว่าบางทีนะครับไอ้ป้าคนนี้เนี่ยมันจะโยนร่างทรงป้าบาหยันเข้าในตัวมิงเพราะว่ามิงมันไม่อยากเชื่อเป็นร่างทรงและในส่วนของป้าเองครับก็สงสัยว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาแทนทำให้ตลอดหนังเรื่องนี้ครับเราพยายามเชื่อติดตามชีวิตของมิงไปเรื่อยและการแก้ปัญหาและสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมิงเป็นอะไรกันแน่การที่หนังเรื่องนี้ครับตัดสินใจที่จะใช้การสัมภาษณ์และการติดตามชีวิตแทนเชื่อเป็นหนังเลยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีมากครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้ครับมันใกล้ตัวเรามากมันไม่ได้ใกล้ตัวมากขนาดนั้นหรอกพวกเด็กกรุงเทพแต่ความเชื่อไทยๆเกี่ยวกับร่างทรงเนี่ยเราสามารถที่เข้าใจมันได้ ไสยศาสตร์การทำพิธีกรรม ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่ามันทำไปเพื่ออะไร และมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราสามารถที่พอเข้าใจมาได้กับสิ่งที่เราเคยดูและเคยอ่านมาตั้งแต่ก่อนนี่ข้อดีมากๆอย่างหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก narrative ที่มันเลือกที่จะใช้แล้วครับการแสดงก็ดีมากๆด้วย โดยเฉพาะตัวหลักครับไม่ว่าจะเป็นตัวร่างทรงของแม่บาหยันเอง และก็ตัวมิงเอง แล้วก็หลักๆก็ 2 ตัวเนี่ยนะ คุณสามารถที่เห็นความ professional ความเข้าใจในสถานการณ์ ความใจเย็น แล้วก็การที่วางรู้สึกทุกอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาในตัวของร่างทรงแม่บาหยัน และสิ่งที่ดีสุดน่าจะเป็นตัวละครของมิงครับ ที่เล่นได้ออกมาค่อนข้างที่สุดมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นแล้วก็ฉากนู่นนี่นั่น ซึ่งมันทำให้เราได้เข้าใจจริงๆเลยว่าเออมึงแม่งโดนสิงจริง ๆ ไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำออกมาเพื่อให้กูรู้สึกเชื่อเฉยๆแต่แบบกูเชื่อเลยอะและนี่น่าจะเป็นนักแสดงผู้ใหญ่คนหนึ่งครับที่เล่นบทเด็กได้แบบกูคิดว่ามึงบ้าจริงหรือเปล่าอะมันทำให้เราเห็น contrast ระหว่าง 2 บุคลิกจริงๆเลยครับ กับการที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ฟังก์ชันใน society นะครับแล้วที่เป็นคนขี้เล่นนิดนึง แล้วก็กลายมาเป็นคนขี้เล่นขี้เล่นในช่วงกลางๆ แล้วก็กลายเป็นตัวเหี้ยไม่รู้ในตอนท้าย มันค่อนข้างที่หายากทีเดียวครับ กับนักแสดงคนหนึ่งที่ใช้แค่เพียง contact lens star อันหนึ่งแล้วสามารถที่จะสร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ อัจฉริยะมากครับ เรื่องนี้พยายามที่ convince เราอย่างมากครับว่านี่คือเรื่องจริงที่คุณกำลังดูอยู่ตรงหน้า ผ่านการแสดงที่ดีแล้ว set design ก็ดีมากๆเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของสวนวิธีหรือชีวิตประจำวันของแต่ละคน คือกูดูจบแล้วกูอยากไปหายายที่101อะครับ แต่ไม่สมจริงส่วนหนึ่งครับ ก็คือกูไม่ได้ยินใครแม่งเปิดเพลงแข่งกันในเรื่องนี้เลย มึงกำลังจะบอกว่าอีสานบางส่วนนะครับมันสงบกว่าแถวบ้านกูใช่ไหมไอสัตว์แถวบ้านกูแม่งเพลงไหนแม่งดังช่วงนั้นแม่งเปิดแข่งกันอะทำไมมึงไม่ฟังร่วมกันวะ Color grading ครับ สุดยอดนะครับ แม่งจะเทาๆมันหม่นเหมือนทุกคนแม่งเป็นผีอะสิ่งนี้ที่ผมชอบเกี่ยวกับ grading อันนี้ครับ มันจะทำให้สีแดงเนี่ย สีที่ควรจะแรงที่สุดเนี่ยครับ แม่งดูไม่แรง แต่สีขาวนะครับที่แบบคุณสามารถที่เห็นได้ตามทั่วไปเนี่ย มันดูโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะในช่วงที่แบบเวลามันทำพิธีกันอะไรอย่างนี้สีขาวมันจะแบบดูพุ่งออกมาแรงมากเลย แล้วส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สามารถที่ work ได้คือ pacing ครับแม้ว่าในช่วง arc แรกนะครับมันเป็นการแนะนำตัวละครได้อย่างดีมากๆ เรารู้ว่าใครทำอะไรมีหน้าที่อะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้น และทำไมมันถึงทำให้เรื่องราวเนี่ยมันไปยิ่งใหญ่ไปเรื่อย การดำเนินการตั้งแต่ช่วงแรกครับไปจนถึงตอนท้ายเนี่ยทำออกมาได้เพลินและน่าสนใจเป็นอย่างมากถึงแม้ในเรื่องครับมันอาจจะดูงงไปสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณใส่ใจคุณจะเข้าใจดีเลยครับว่ามันค่อนข้างที่ make sense ทุกๆอย่าง นี่เป็นหนัง horror ที่ rare เรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับ story ของมัน คือปกติแบบคุณดูหนังผีอย่างเงี้ยมึงมาดูเพื่อมึงโดนผีหลอกอะแห่แต่ในเรื่องนี้ไม่มีการหลอกการผิดแผน tension ที่มันถูกสร้างขึ้นมากับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมันทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างที่สนุกอย่างมาก แล้วก็มีการมาบรรจบกันในตอนท้าย นี่เป็นหนังกึ่งสารคดีเรื่องหนึ่งครับที่ถูกเขียนออกมาได้อย่าง perfect อย่างมาก ในฐานะหนังเรื่องหนึ่ง และนั่นแหละครับคือข้อเสีย มันคือหนัง ไม่ใช่เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังหรอกครับ มันเลยแย่ แต่มันไม่ทำให้เราเชื่อมากพอต่างหาก ร่างทรงครับคือหนังเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้ identity ของตัวเองว่าต้องการเชื่อเป็นอะไรกันแน่ หรือว่ามันอยากเชื่อเป็นครึ่งๆกลางๆแบบนั้น ในตลอดทั้งเรื่องนี้ครับมันคือการต่อสู้ของตัวหนังเอง ในบางครั้งมึงคุยกับไอ้คนนี้ ในบางครั้งมึงไม่คุยกับมัน ในบางครั้งมึงไปช่วยมัน ในบางครั้งมึงไม่ช่วยมัน ในบางครั้งกล้องแม่งสั่นไปมา ในบางครั้งกล้องแม่งสวยชิบหาย มันคือความโลภครับ ผมรู้เลยครับว่าหนังเรื่องนี้อยากเชื่อเป็นแนวแบบ handheld found footage สัมภาษณ์ไปมาเรื่อยระหว่างทีมงานติดตามชีวิตคนไปเรื่อย คือมันอยากที่ดูสมจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้อะแต่ในขณะเดียวกันครับมันก็อยากที่จะถ่ายภาพที่สวยนี้ ตัวละครเดินแบบนี้ ตัวละครมองกล้องขึ้นมาแล้วก็ซูมเข้าไปเรื่อย การที่มันไม่รู้ identity ของตัวมันเองครับทำให้คนดูเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันจะเป็นหนังเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้วครับไอสัตว์มันเพิ่งพูดกับตากล้อง มันจะเป็นแนวทีมงานติดตามสารคดีเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้วครับ เพราะมันไม่มีใครครับที่ยอมหันหลังให้ผีในขณะที่มันสามารถที่จะมาแทงมันได้ทุกเมื่อ เพื่อที่จะจับภาพนักแสดงอะครับ ในขณะที่ผมอยากเชื่อครับ แต่ทุกๆวิของมันเนี่ยมันเบรกความเชื่อผมอยู่ตลอดว่า เอ้ย มึงกำลังดูหนังอยู่นะเว้ย แต่กูเนี่ยพยายามที่ทำมันดูเหมือนสารคดี แต่มึงดูหนังอยู่นะเว้ย คือคุณอาจจะคิดว่าพอยนี้มันไร้สาระครับ คือเราดูหนังอยู่แล้ว ยังไงก็ตามไม่ว่าสมจริงขนาดไหนแล้วก็ดูหนังอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่คุณลองจินตนาการสิครับ ถ้าเกิดภาพมันไม่ได้สวยหรือถูก crop ออกมาขนาดนี้ แล้วตากล้องแม่งต้องเดินตามไปจริงเพื่อให้เก็บภาพได้ แล้วทุกคนแม่งไม่ได้แบบติด transmitter เก็บเสียงทุกคนเนี่ย มันจะดูสุดยอดขนาดไหน แล้วกูอยากรู้ครับว่าแม่งเขียนสัญญาแบบไหน และมึงใช้เงินเท่าไหร่ เพราะไอ้หนังเรื่องนี้ครับ แม่งติดตามไปทุกที่ มึงไปห้องคนอื่นเขา มึงไปห้องน้ำผู้หญิงอะคือมึงถ่ายหมดอะแม่งแอบถ่ายด้วยนะประเด็น สิ่งหนึ่งครับที่ผมเห็นทางออกได้คือมึงจะต้อง establish ว่านักข่าวหรือทีมงานนะครับ แม่งอยากที่ได้ footage มากๆไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เหมือนมันแบบทีมงานหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์หรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าแม่งแอบตั้งกล้องในบ้านเขาทั้งที่เขาไม่อนุญาตอ่ะ คือมีผีในบ้านก็เหี้ยแล้วนะ ไม่ยังมีคนเอากล้องมาแอบติดในบ้านกูอีก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นครับคุณจะต้องให้ตากล้องเนี่ยครับเป็นอีก character หนึ่งด้วย นั่นอาจจะทำให้ pacing ของเรื่องนี้ค่อนข้างเสีย แต่ว่าครับสิ่งที่แลกกันมาก็คือมันสามารถที่อธิบายได้อย่างดีมากว่าทำไมไอ้เหี้ยตากล้องของหนังเรื่องนี้มึงถึงอยากที่จะถ่ายจังเลย ส่วนนี้น่าจะไทยและสมจริงที่สุดแหละครับ ความเสือกเนี่ยแหละไอสัตว์แม่งอยากจะรู้ชิบหายเลย แล้วถ้าเรื่องนี้แม่งเกิดขึ้นจริงครับจำนวนเงินที่ทีมงานแม่งโดนฟ้องเนี่ยแม่งจะทะลุรายได้ประมาณสัก 20 เท่าอ่ะโอ้มึงทำผิดกฎหมายเยอะมากเลยนะในส่วนของการที่มันอยากที่เป็นสารคดีเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยซ้ำอะไรหลายๆจุดมันดู force มากๆครับทั้งที่มันควรที่จะเป็นไปตามธรรมชาติของมันอ่ะอย่างเช่นมีตอนหนึ่งจู่ๆทีมงานมันถามว่าแล้วช่วงนี้มึงฝันเห็นถึงอะไรแปลกๆปะครับ แน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยครับมันอยากที่จะทำให้เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบเชี่ยฝันเห็นเหี้ยอะไรวะมันน่ากลัวจังเลย แต่ตอนผมดูผมรู้สึกงงอ่ะมึงถามเหี้ยอะไรของมึงฮะแบบจู่ๆมึงถามอ่ะนะคือมีผู้หญิงสุดน่าสงสารคนหนึ่งบอกว่าหนูปวดโยจิมโบ้มากๆเลยหมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วมึงถามว่า น้องฝันเห็นอะไรแปลกๆวะครับอย่างเงี้ยต้องได้หรอกครับเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครสังเกตสักเท่าไหร่แต่ผมสังเกตไปอย่างมากเพราะผมชอบความ real ผ่านการพูดคุยกันมากกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำยากจริงครับและประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำมันได้เนี่ยคุณจะไม่สังเกตมันเลยหนังเรื่องนี้ครับมันเต็มไปด้วยมนุษย์มันเต็มไปด้วย emotion แต่ว่ามันขาดความเป็นมนุษย์ของมันอย่างสิ้นเชิงมันเหมือนกูเพิ่งไปเหยียบขี้มาแล้วมีใครสักคนหนึ่งถามว่าในช่วงนี้ไปเหยียบอะไรแปลกๆบ้างปะ เนี่ยมันควรที่จะโยงดิแทนที่ถามว่าฝันอะไรแปลกๆอาจจะถามว่าฝันบ้างหรือเปล่าหรือช่วงนี้เจออะไรแปลกๆบ้างไหมหรือช่วงนี้เจออะไรบ้างหรือเปล่า dialogue ของเรื่องนี้ครับถูกเซตออกมาเป็นแบบหนังเลยมันจะต้องพูดอย่างนี้แล้วต้องไปอย่างนี้แล้วก็ต้องไปตรงนั้นแทนที่มันจะไล่คำถามกันไปเรื่อยต่อกันไปอย่างที่มนุษย์ทั่วไปแม่งทำกันแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นครับไม่ว่ากล้องมึงจะสั่นขนาดไหนมันก็ยังจะดูเป็นรูปแบบหนังอยู่ดีกล้องเนี่ยครับมันยังดู smooth เกินไปที่จะเป็น handheld โดยไม่มี accessory อีกด้วยคือถ้าเกิดมึงจะถือกล้องเฉยๆแล้วทำให้มัน smooth ขนาดนี้ได้เนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยเข่าเสื่อมไอ้สัตว์สิ่งที่ผมไม่แน่ใจครับว่ามันดีหรือไม่ดีก็คือการใช้เพลงประกอบในเรื่องนี้ครับคือบางช่วงเนี่ยมันก็เกิดขึ้นของมันใช่ไหมแล้วจู่ๆมันก็มีเสียงตึงแล้วกูก็ ในบางฉากนะครับแบบปล่อยมันเป็นของมันไปอ่ะปล่อยให้มันไม่มีเสียงไม่มี อะไรของมันมันจะสุดยอดมากๆเลยนะซึ่งนี่เลยครับคืออีกส่วนหนึ่งคือแบบกูกำลังดูอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันดู genuine มันดูสมจริงมากๆแต่ไม่มีตึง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 อยู่ตลอดเวลาไอสัตว์กูจะคิดว่ามันสมจริงได้ยังไงอ่ะคือมันไม่ได้เหมือนกูเดินไปเจอขี้หมาแล้วไม่มีเสียงตึงมาเตือนกูอ่ะทำไมเรื่องนี้มันต้องมีอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันครับในส่วนตรงนี้บางทีมันจะดีกว่าก็ได้ที่มันมีเพลงเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันที่เกิดมันไม่มีเพลงมันจะน่าเบื่อสักแค่ไหนแต่มัน sure as shit ครับแม่งน่ารำคาญมากๆเลยตึงของแม่งเนี่ยเพราะว่า sound ภายนอกของมันเนี่ยครับมันดีมากๆอยู่แล้วนะแบบมึงเดินไปข้างนอกเนี่ยมึงมีต้นไม้ผิวไหวมีใบไม้ยุยี่ยุยี่ยุยี่อะไรงั้นคืออีสานสงบสงบเนี่ยครับมันน่ากลัวของมันอยู่แล้วนะออกไปเยี่ยวตอนข้างนอกนี่แบบกระสือแม่งงับหำมึงได้ทุกเมื่อกูบอกให้แล้วต่อไปนี้ครับเราอยู่ช่วงสปอยเลอร์แล้วครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากที่ไปดูเรื่องนี้โดยที่ไม่รู้อะไรมากมายนะครับ คุณสามารถที่จะปิดคลิปนี้หรือไปข้ามดูคะแนนในส่วนตรงท้ายๆได้ผมจะขึ้น timestamp ไว้ให้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะ spoil ผมก็ spoil เลยนะครับเพราะว่าผมมักที่จะทำคลิปช้าอยู่แล้วคือทำในตอนที่แบบคนไม่สนใจเหี้ยอะไรแล้วอ่ะเขาจะดูไปแม่งก็แบบคือถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้สนใจมึงก็ไม่ได้สนใจแล้วแหละมึงก็มาดูคลิปผมผมก็พูดอะไรไปก็ไม่ค่อยมีใครมีอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดคุณสนใจที่จะไปดูนะครับก็ไปดู เรื่องของมึง ชีวิตมันเป็นของมึงไงอย่าให้กูสั่งดิพร้อมนะไอ้สัตว์ Let's go ผัวมิงโดนผีคนจีนเข้าสิงว่ะหมาแม่งก็แดกเด็กแม่งก็แดกน้ำแม่งก็แดกวิ่งวิ่งคนแม่งก็แดกแล้วตอนท้ายเป็นบุฟเฟ่เลยเพราะฉะนั้นเสียงผมครับก็น่าจะรู้ครับผมไม่พอใจคือมันเป็นไคลแม็กซ์ที่แบบ น่าผิดหวังอะหรือจะให้พูดแบบน่าผิดหวังหรือจะให้พูดสาเหตุหลักที่มันไม่น่ากลัวก็คือไอ้คนแดกเนี่ยครับมันดูไม่น่ากลัวในหนังซอมบี้เนี่ยครับมึงกลัวมันมาแดกมึงเพราะว่ามันดูน่ากลัวไอ้สัตว์มันคือซอมบี้มันไม่ได้คิดอะไรมันจะแดกมึงอย่างเดียว แต่พวกนี้ไม่แบบเหมือนแม่งเพิ่งซ้อมคาราเต้มาแล้วจะมาแดกกูอะอันนี้ครับผมไม่รู้ว่าพวกส้นตีนเนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไร ที่ผมเดาไว้มันน่าจะเป็นหมาที่แดกคน คือมันค่อนข้างจะ make sense นะครับถ้าเกิดว่าคุณดูทุกอย่างแม่งมันจบลงที่หมาแม่มิงแม่งขายหมาไอ้มิงแม่งก็ต้มหมาแดก แล้วก็ไอ้พวกเฮี้ยนี่แม่งกลายเป็นหมาอีกทีหนึ่งจากท่าทางจากที่มันแลบลิ้นจากที่ไรมันค่อนข้างจะเป็นหมาใช่ไหมนะครับแต่นั่นแน่แหละแม่งไม่น่ากลัวไอ้สัตว์ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมชอบตอนที่แบบจู่ๆแม่งเดินหัวโขกกำแพงมาก แต่นั่นน่าจะเป็นพลังของแม่บาหยันมากกว่า ของมิงเนี่ยมันน่าจะเป็นพลังทำให้คนเป็นหมาโดยรวมๆแล้วครับผมค่อนข้างที่ชอบการจบแบบนี้มากนะครับมันค่อนข้างที่เหมาะสมกับมันดี ทุกอย่างแม่ง fuck up มากๆคนทุกคนแม่งตายหากันหมดหรืออะไรงั้น แต่ว่ามันน่าเบื่อจริงๆนะครับตอนจบผมกอไปหลายรอบมากเพราะว่าผมขี้เกียจดูแม่งโดนแดกอ่ะมึงรู้ว่ามันจะโดนแดก แล้วมึงรู้ได้ว่ามันจะโดนแดกยังไง แล้วมึงรู้ได้ว่าแม่งจะไม่น่ากลัวฉะนั้นมันขี้เกียจดูมากกว่าที่แบบ โอ้ดีดีกว่า alternative ที่ผมคิดได้ครับทำเหมือนที่พลังของแม่บายันนะครับให้แม่งฆ่าตัวตาย ผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวของเรื่องนี้ครับมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวผีนะครับสามารถที่จะทำอะไรที่คนสามารถที่จะทำได้ แน่แหละครับมึงสามารถที่จะแดกหมาได้แน่แหละครับมึงสามารถที่จะเยี่ยวบน โต๊ะได้ แต่ผมกำลังพูดถึงแบบผีแม่งเอามีดมาแทงมึงอะ คือแบบเฮ้ยกูว่าทำได้ มึงก็ไม่ได้พิเศษอะไรจากกูเลยนี่วะผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าลองนึกภาพแบบไอ้พวกนี้แม่งฝึกคาราเต้ใช่ไหมแล้วจู่ๆแม่งแบบยืนนิ่งๆ คุกเข่าแล้วก็หินมาทุบหัวตัวเองไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนหัวเละอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูน่ากลัวดี กล้องหล่นลงพื้น เห็นตากล้องแม่งผูกเชือกฆ่าตัวตายใต้ต้นไม้ Shit scary แต่แน่นอนครับว่าแบบหมามันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามัน tie everything เข้าด้วยกัน หรือจะเกิดจะเอาให้หลอนแบบสุดเลยนะครับ มึงให้ตัวละครหนึ่งแม่งพูดว่า กูเตี้ยมอชอแล้วมึงแดกกู ผมบอกเลยเฮียทั้งโรงไอสัตว์ลั่น แล้วก็มาจบลงที่อะไรครับ ความเชื่อครับป้านี้ไม่สารภาพกับทางทีมงานว่าบางทีป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าป้าก็ไม่เคยรู้สึกถึงแม่บาหยันเลย แต่แบบ ป้า กูเพิ่งเห็นร่างทรงพี่เตี้ยไล่แดกคนอื่นน่ะ และสำหรับ The Medium ร่างทรง หรือถ้าเกิดอ่านแบบภาษาเกาหลี เลงซง3 เต็ม 5 ครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มัน safe จนเกินไปครับหนังเรื่องนี้มีทุกอย่างครับที่ทำให้มันเป็น masterpiece ชิ้นหนึ่งได้ แต่ทุกๆอย่างครับมันไม่ควรที่จะมาใส่ในเรื่องนี้ ถ้าในเทอมของการทำเพลงนะครับจะเรียกง่ายว่า over produce คือการใส่ layer ใส่เสียงใส่อะไรมากจนเกินไปจนมันฟังแทบจะไม่ออก ในกรณีครับคุณมีทั้ง A-roll ทั้ง B-roll ที่แม่งสวยมากๆ เสียง ambient มันก็ดีสุดๆ กล้องเนี่ยก็มีหลากหลายมุมให้เลือกใช้เหลือเกิน แล้วเสียงเนี่ย โอ้โหหลอนเฮียจนมันไม่มีความ real ไม่มีความเป็น found footage หรืออะไรทั้งสิ้น สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากที่พูดครับ ก็คือการถกเถียงกันของหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้อยากจะให้เราคิดมากครับ มันอยากจะให้เราสงสัยว่าสิ่งที่เราเห็นมันจริงหรือเปล่า ผีมันมีจริงไหม ร่างทรงหรือส้นตีนอะไรอย่างนี้มันใช่ความจริงไหมในบางครั้งครับมันยัดเยียดที่อยากจะให้เราคิดด้วยซ้ำแล้วประเด็นคืออะไรครับมึงคือหนังไงมึงจะไม่ให้กูคิดอะไรอ่ะมันไม่ได้เหมือนกับกูเห็นสิงโตแม่งพ่นฮาโดเคนใส่กระต่ายในสารคดีสัตว์โลกแล้วมาถามกูว่ามึงเชื่อในสิ่งที่มึงเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ซะหน่อยคือมันไม่ได้เหมือนกับว่ามันเป็นหนังแล้วมันจะถกเถียงกันไม่ได้นะครับตอนมนุษย์ทรานส์ฟอร์เมอร์จบผมก็ถามเพื่อนอยู่ไอสัตว์ไม่มีจริงว่าวะแต่นี่คือร่างทรงไงครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนหนังที่สุดเท่าที่สารคดีหนังจะเป็นไปได้แหละมัน well structured well written cinematic ชิบหายแล้วมึงยังจะมาถามกูนะว่านี่คือความจริงหรือเปล่ามันมีอะไรให้ดีเบตเยอะมากครับกับหนังเรื่องนี้แต่ไอความเชื่อเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในนั้นเปรียบเทียบง่ายๆนะครับมันเหมือนกับมันมีสารคดีเกี่ยวกับ UFO อันหนึ่งที่มึงไม่ได้เห็น UFO แบบจริงๆเสียงเอเลี่ยนเนี่ยมึงก็ไม่ได้เห็นชัดเจนไม่มีเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งมาแล้วมันถามมึงมึงเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่ามันควรถามแต่สำหรับเรื่องร่างทรงเนี่ยครับมันเหมือนกับมึงเห็นเอเลี่ยนอ่ะแม่งจับมือกับมึงอ่ะแล้วแม่งบอกว่ากูอยากลองกินหมูกระทะดีว่ะมึงแดกหมูกระทะกับเอเลี่ยนแล้วเอเลี่ยนมันบอกว่าการจับมือในโลกของมันอ่ะคือการมีเพศสัมพันธ์และตอนนี้มึงท้องกับลูกเอเลี่ยนมึงเลี้ยงลูกมึงมาลูกมึงฉลาดและโตไวมากแต่มึงลืมบอกไปว่าการจับมือเนี่ยมันคือการผสมพันธุ์ซึ่งลูกของมึงเนี่ยจับมือคนไปทั้งโรงเรียนและนั่นทำให้เด็กทั้งโรงเรียนเนี่ยท้องกับลูกของมึงเด็กทุกคนแม่งตายหาออกข่าวกันยิ่งใหญ่มากมายแล้วผู้กำกับแม่งก็กลับมาถามมึงคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงไหมมันจะไปจริงได้ไงล่ะไอสัตว์ก็แม่งเป็นหนังชัดๆอ่ะแล้วถ้าเกิดพูดถึงไสยศาสตร์โดยรวมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนังนี้ที่แบบมากกว่านั้น Who gives a shit คนที่เชื่อแม่งก็จะเชื่อคนที่ไม่เชื่อแม่งก็จะไม่เชื่อมันไม่มีเหตุผลเลยครับที่เราจะต้องยกเรื่องนี้มาพูดอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วผมรู้สึกว่า aspect ของความเชื่อเนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ unnecessary มากโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้ที่ทุกอย่างมันเคลียร์มากๆมันไม่มีอะไรที่แบบมันมีความคลุมเครือของมันเลยอ่ะมันเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้อยากที่จะทำออกมาแล้วใส่ตรงนี้เข้าไปอ่ะคือผมสังเกตได้เลยนะมันดู force มากๆอ่ะมันดูเหมือนยัดเยียด aspect ตรงนี้เข้าไปให้มันดูแบบ deep ให้มันดูน่าพูดถึงให้มันดู influential ในรูปแบบของมันอ่ะเนี่ยมึงกูใช้คำภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมึงฟังแล้วมันดู deep แต่มันตื้นเขินมากๆเพราะว่ากูบังคับใช้มันอ่ะผมรู้สึกว่านี่จะเป็นหนังที่ดีมากถ้าเกิดว่ามันไม่ได้พยายามขนาดนี้ try hard ที่จะเป็นขนาดนี้อ่ะและนั่นแหละครับก็คือร่างทรงเพราะอาจจะดูศัพท์ตรงนี้เยอะมาก แต่ว่ามันเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลย อย่างน้อยก็ดีกว่า Ghost Lab อะถึงแม้ว่าคุณจะฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็ยังอยากเชียร์แนะนำให้คุณไปดูอยู่ดี เพราะว่านี่คือหนังไทยในตอนนี้ที่คุณสามารถที่หาดูได้ที่มันดีเรื่องหนึ่งแล้ว แบบมึงมีอะไรบ้างอะตอนเนี้ยโกงพลิกเกม ในอนาคตมึงมีส้มป่อย Dark World Good luck with that และการไปดูหนังแบบจริงๆเนี่ยครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆและควรที่จะทำมากๆ เพราะในตอนนี้กระแสการดูเถื่อนเนี่ยมันคับคั่งอย่างมาก แล้วเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก เพราะว่าในเกาหลีเนี่ยแม่งฉายมานานมากแล้ว คนส่วนมากแม่งก็ดูเถื่อนมานานมากแล้ว ถ้าเกิดมึงอยากจะให้หนังไทยมันดีได้จริงๆเนี่ยครับเริ่มที่ตัวมึงก่อนเลย ไปดูไปสนับสนุน เพราะเวลาที่คนส่วนมากแม่งบอกว่าทำไมหนังไทยมันถึงแย่ขนาดนี้ ถ้ามึงคิดตามหลัก logical มึงจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมอุตสาหกรรมหนังไทยแม่งไปไม่ไหนสักที และในบางทีครับเราอาจจะได้มาคุยเรื่องนี้กันก็ได้ ก็เป็น topic อันหนึ่งที่ค่อนข้างที่น่าสนใจ แต่คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้อะไรน่าสนใจกว่า นอนครับไอสัตว์แม่งกูทำคลิปมาทั้งวันทั้งคืนไม่มีสปอนเซอร์เลย เซ็งนะเนี่ย ปิดไฟดิ เหี้ยแล้ววะมึงเห็นปะไอ้ เหี้ยดำๆอ่ะไอ้ดำๆขาวๆอ่ะมึงเห็นปะ ไม่เห็นเหรอ อะไรวะสงสัยกูจะคิดไปเอง กูว่าใช่ กูว่ากูโดนแดกแล้วล่ะ
มันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นจากเตจักกักมันเป็นบ่คือบ่คัก